เทศบาลนครยะลาค่ะได้ประกาศผลรางวัลงานชักพระค่ะขณะที่พี่น้องประชาชนเองก็แห่กันร่วมงานคืนสุดท้ายกันอย่างคับคั่งค่ะ ประชาชนหลากหลายครอบครัวนะคะได้ร่วมกันชมงานประเพณีชักพระที่มีการจัดขึ้นโดยเทศบาลนครยะลาตั้งแต่วันที่ 18 ถึง 21 ตุลาคม 2567 ที่ศูนย์เยาวชนเทศบาลนครยะลาค่ะโดยในงานค่ะมีเรือพระจาก 4 จังหวัดในภาคใต้ค่ะก็คือยะลาปัตตานีนราธิวาสแล้วก็สงขลามาจอดเรียงรายเพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนได้ร่วมกันทำบุญแล้วก็ได้ร่วมกันชมความสวยงามของเรือพระเพื่อเป็นการอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมแล้วก็ส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยงานรัฐเอกชนแล้วก็ชุมชนโดยมีการประกาศผลการแข่งขันนะคะในการตีโพนชายแล้วก็การประกวดขบวนเรือพระไฮไลท์ของงานค่ะก็คือการมอบรางวัลค่ะโดยมีนายยู่ศิลป์จินตภากรผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงยุติธรรมค่ะ
สำหรับผลการแข่งขันนะครับการตีโพนนะครับโพนชายนะครับรางวัลชนะเลิศก็ได้แก่วัดยูปารามรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับได้แก่วัดมหิงสุวรรณนิมิตรและอันดับ2ครับได้แก่วัดบุพนิมิตรนะครับและก็รางวัลอื่นๆนะครับอย่างเช่นกรองซ้ำดีเด่นนะครับและก็ระฆังดีเด่นที่ก็ตกเป็นของวัดปูยูราปารามเช่นเดียวกันนะครับรวมไปถึงวัดเวฬุวันนะครับในส่วนของการประกวดนะครับสำหรับขบวนแห่เรือพระครับรางวัลชนะเลิศครับต้องบอกว่าวัดปุยูปารามเนี่ยเก่งจริงๆเลยนะครับสามารถคว้ารางวัลนี้ได้ด้วยนะครับส่วนประเภทความคิดสร้างสรรค์นะครับรางวัลชนะเลิศนะครับเป็นของวัดชุมพูสถิตนะครับประเภทเรือโฟมรางวัลชนะเลิศนะครับเป็นของวัดโพธารามประเภทเรือยอดรางวัลชนะเลิศนะครับก็เป็นของวัดศรีพัฒนารามครับต้องบอกว่าบรรยากาศภายในงานครับเต็มไปด้วยความคึกคักและความสนุกสนานจากผู้เข้าร่วมงานทุกคนครับนอกจากจะได้บุญกันแล้วก็นะครับสามารถที่จะเขาเรียกว่าชมความงามนะครับของเรือแต่ละประเภทกันได้ในช่วงของหลังออกพรรษา
ค่ะ